สวัสดีครับ พบกับช่องลูกสุดป่วนนะครับ วันนี้ผมจะมาเปิดกล่องสุ่มนะครับ พอดีว่าผมไปเจอเว็บเว็บหนึ่งเขาขายกล่องสุ่มอยู่สำหรับของเด็กนะครับ ผมก็เลยซื้อมาสุ่มเปิดดูแล้วผมจะให้เป็นของขวัญสำหรับเด็กๆนะครับ เนื่องในวันเด็กนะครับ ทีนี้ตอนผมสั่งเนี่ยผมนึกว่ามันจะกล่องเล็กกล่องไม่ใหญ่นะครับ พอ สั่งแล้วมันมาถึงเนี่ยมันกล่องใหญ่จริงๆครับ กล่องใหญ่มากเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับ โอ้โห ใหญ่มากเลยครับ ข้างในเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรอยู่ข้างในบ้างนะครับ อันนี้ผมมาผมยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ผมจะมาแกะพร้อมกับผู้ชมนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ คือตอนนี้ลูกผมหลับหมดแล้วนะครับ ทีนี้ผมยังไม่อยากให้แกรู้นะครับ ว่า ผมซื้อกล่องมาสำหรับลูกๆผมนะครับ ทีนี้ผมจะเปิดดูนะครับ มาเปิดดูไปพร้อมกันเลยนะครับ ว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะครับ เอานะครับ กล่องเนี่ยผมซื้อมาในราคาไม่แพงนะครับ อยู่ที่ประมาณ500 บาทเท่านั้นนะครับ กล่องใหญ่มาก แพ็คมาอย่างดีด้วยนะครับ แต่ไม่รู้ข้างในมันจะดีด้วยหรือเปล่านะ โอ้ ยังไม่เห็นเลยนะครับข้างใน ยังแน่นอยู่เลยครับ แพ็คดีอยู่นะครับเนี่ยโอ้โห เปิดมาถึงกล่องแรก เป็นอะไรเอ่ย ชุดหมอนะครับ พอดีเลยนะครับสำหรับลูกสาวตอนที่ผมสั่งไปเนี่ย ทางเว็บไซต์เขาโทรมาถามด้วยนะครับว่าลูกผมเนี่ยอายุเท่าไหร่บ้างเป็นเพศหญิงหรือเพศชายนะครับผมก็ตอบเข้าไปนะครับ ทีนี้มันก็เลยมาตรงสำหรับลูกๆผมพอดีเลยนะครับ กล่องแรกนะครับที่เราได้คือ ชุดเครื่องหมอนะครับข้างหน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ นะครับ โอเคนะถือว่า สวยมากเลยนะครับเนี่ยสวยสวยถือว่าได้อยู่นะครับลูกสาวผมชอบพอดีเลยครับ อันที่สองนะครับ มาดูกันโอ้โห อันนี้ก็สวยมากเลยครับชุดเครื่องชานะครับ ชุดเครื่องชานี้ ลูกผมเนี่ยบ่นอยากได้อยู่นะครับ เมื่อวานนี้ผมไปซื้อของก็ร้องไห้จะเอานะครับแต่ยังไม่ได้ซื้อให้นะครับเพราะว่าผมรู้แล้วว่ากล่องสุ่มมันจะมาถึงผมจะแอบเซอร์ไพรส์นะครับ สวยมากนะครับ อันนี้ก็ของลูกสาวนะครับ ตัวเล็ก2ชิ้นละ ผมยังไม่เจอของลูกชายเลย อันนี้อีกกล่องนึงนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย กล่องอะไรไม่รู้ เหมือนเป็นตู้หมุนสักอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเราไปในห้างเราก็จะเจอหยอดเหรียญ10 บาท หมุนเอานะครับ ลุ้นข้างในเป็นอะไรนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมยังไม่แกะก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแกะพร้อมกับลูกๆผมนะครับ ต่อไปนะครับ ว้าว ชุดซาลาเปานะครับ ชุดซาลาเปา อันนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะครับ ดูว่าเขาจะเล่นยังไงนะครับ ผมยังไม่รู้เลยว่าจะเล่นยังไง ต่อไปนะครับ โอ้โห เห็นชื่อกล่องก็สวยแล้วครับไอรอนแมนครับผม อันนี้สำหรับลูกชายนะครับ สวยมากครับ ผมยังไม่แกะข้างในนะครับ เดี๋ยวเอาไว้รอลุ้นกับเด็กๆนะครับ ว่าข้างในมันมีอะไรบ้างให้เด็กๆมาแกะกันเองนะครับ ชิ้นต่อไปชิ้นเท่าไหร่ละ 1 2 3 4 4แล้วครับ ต่อไปชิ้นที่5นะครับ ชิ้นที่5อันนี้อะไรเอ่ยครับ เหมือนหนังสติ๊กนะครับ เหมือนหนังสติ๊กเลย อันนี้ก็ไม่รู้คุณพี่หรือคุณน้องจะได้เล่นนะครับ น่าจะแย่งกันน่าดูเลย ถ้าเรื่องยิงๆนี่ชอบกันทั้งพี่ทั้งน้องเลยครับ เอานะครับ ชิ้นที่5นะครับ ต่อไปชิ้นที่5กล่องสีชมพูหวานแหววเลย โอ้โห อันนี้น่าจะเป็นจิ๊กซอว์หรือเปล่า ตัวต่อนะครับ ตัวนี้โอเคเลยสวยครับ ลำบากพ่อกับแม่ให้ช่วยต่ออีกอะผมว่านะ ครับ ต่อไปชิ้นต่อไปเลยนะครับ ว้าว โดนัท โดนัทนี้เป็นอะไรที่ลูกสาวผมชอบมาก แล้วก็ชอบกินมากเลยครับ โอเค กล่องสวยมากเลยนะ กล่องนี้ผมว่าใหม่ดี ของก็โอเคนะครับ อันนี้ฮีโร่น่าจะเป็นหุ่นครับผม เดี๋ยวเราต้องมาเปิดดูข้างในว่าเป็นยังไงนะครับ ชิ้นต่อไป โอ้อันนี้น่าจะเป็นของพ่อนะครับ เพราะพ่อชอบรถ อันนี้พ่ออาจจะแอบขอลูกไว้นะครับ เอาไว้ตั้งโชว์ ยังไม่หมดนะครับ ยังมีอีกกล่องใหญ่มาก ผมบอกเลยว่ากล่องใหญ่มากยังเหลือนะครับ อันนี้ผมออกมาได้เยอะแล้ว ถือว่าคุ้มแล้วนะสำหรับผมผมถือว่าคุ้มแล้วนะ กล่องละ500 บาทเองนะครับ ต่อไป รถตักนะครับ น่าจะเป็นชุดเครื่องเล่น ข้างหลังจะเป็นแบบนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าของเด็กมันก็ ผมก็อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกด้วยครับ ต้องขอประทานโทษด้วย นะครับ มาถึงชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับ ชิ้นสุดท้ายนี่ชิ้นใหญ่มาก รถเจาะครับ รถตักดิน อันนี้ไม่รู้ผู้ชายหรือว่า คนพี่เล่นหรือคนน้องเล่นนะครับ เพราะว่ามันดูเหมือนมีหมดทุกอย่างเลยครับผม นี่ เป็นเซต อันนี้หมดแล้วนะครับ หมดแล้ว อันนี้ต้องแบ่งให้ พี่กับน้องเล่นด้วยกันนะครับ ทีนี้เรามาดูบ้างนะครับว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะวางให้เห็นกันจะๆเลยนะครับว่า มีอะไรบ้าง ทั้งหมดมี 1 2 3 4 5 6นะครับ 7นะครับ 8 9 10 11นะครับ อันนี้ชุดเครื่องชา 12ครับผม ทั้งหมด 12 ชิ้นนะครับเอาละครับ ตอนนี้เราแกะกันครบหมดแล้วนะครับ มีทั้งหมด 12 ชิ้นนะครับ ในกล่องสุ่มนี้ ทีนี้ผมจะเก็บเข้าไปก่อนนะครับ คือรอให้เด็กๆตื่นมา มาลุ้นมาเปิดเองนะครับ ว่าข้างในมีอะไรบ้างแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะได้มาเล่นกับเด็กๆด้วยกัน ต้นหนาว กัปตัน มานี่เร็ว พ่อให้เปิดอะไรเร็ว มานี่เร็ว พ่อมีอะไรจะให้ มาเร็ว มาเร็ว
ไปดูของขวัญวันเด็กกันเลย
ของขวัญวันเด็กจ้า วิ่งมาแล้ว อ้าว เปิดเลย ข้างในมีอะไรมั่ง
ว้าว
ว้าว ชอบไหมคะต้นหนาว
ชอบมาก